นี่จะไปเก็บเชอรี่บ้านปู่ แต่ฝนก็ตกแล้ว ตามพยากรณ์มันจะไม่ตกเด้เนี่ย นะ ก็ยังว่าเอาแน่เอานอนกับอากาศบ้านนี้บ่ได้ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวเราจะลงไปเอารถนะคะ ที่จอดรถมันอยู่ชั้นใต้ดิน
Hålla pappa i handen, du går absolut inte så nära och
Oh, sorry. Ja, ja, jag kommer. หนูน้อย
Akta bajset, akta bajset.
Akta bajs.
Olivia.
ก็เป็นโรงจอดรถอยู่ใต้ดินนะ เราก็จะขี่รถออกไปข้างนอก
Vad ska pappa titta på?
เออ แล้วก็ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วนะจ๊ะ ฝนก็ตก
Jag ska inte titta nu.
ดูอากาศเนี่ย ครึ้มมาเลยเชียว เดี๋ยวเรากำลังจะไปบ้านปู่จ้า ลิเวีย ลิเวียไปไหนคะ ฮะ อ๋อ ไปบ้านฟ้าฟ้าเหรอลูก ไปบ้านปู่ ครึ้มและฝนตกเลยนะคะ เป็นผู้นั่งแต่ต้องไปเติมน้ำมัน
Du får vända dem åt andra hållet. Se ifall mamma vet hur man tankar. Tanka ändå, ja. Ja.
Diesel?
Ja, det är ingen bensinbil.
Nu ska vi börja.
Ja. เต็ม tank นะครับ เต็ม tank.
250 ก็พอแล้วป้าป๋า แล้วป้าป๋าเติม
Nej. Det är ingen 95.
240.
På Kinnock.
Vi kan titta där också.
เต็ม tank.
Nej, jag betalar. Jag får nog.
Nej, det är klart den inte är full.
300 bara.
400.
Nej. No, 303. Titta.
แล้วเราก็จะ แล้วเราก็จะปิดฝา อยู่นี่ต้องทำเองหมดทุกอย่าง แม้แต่เติมน้ำมันก็ต้องทำเอง จบ จบในที่เดียว Livia måste spotta ut kärnan.
Du måste spotta ut den. Titta, här. Inte äta upp hela. Här.
Gör du bedömningen, älskling, när de är klara?
Körsbär.
Den som har tur.
ลูกใหญ่เด้ป้าป๋า
Nu räcker det.
Spotta ut เออ ต้องเอาเม็ดออกด้วยนะคะลูก โอ้ เดี๋ยวตัดต้นไม้ อยู่สูงมาก จะได้ ถ่ายไม่ถ่าย โอ้ย ลิเวียดูสิลูก เห็นไหมเนี่ย Körsbär. Inte trampa på den.
Helt, ja.
Ja, faktiskt. Och det skadar ingenting, va?
Nu kan jag äta bär. Men du vet, Livia, spotta ut dem.
Spotta ut kärnan.
Spotta ut kärnorna.
Den här.
เออ เห็นไหมเนี่ย
Det ramlar.
โอ้ det ramlar เลยลูก
Vad blir det den?
ลิเวียต้องเอาเม็ดออกด้วยนะคะลูก เดี๋ยวเราพกกะ
Alltså, helt sjukt. Jag körsbär.
Livia, spotta ut också. เยอะเลย ให้ป้าป๋าเก็บก่อน ป้าป๋าเก็บละ
Kan ta dem på marken först, Livia.
ได้ไหมลูก เอาเม็ดออกด้วยนะคะ
Det är som är mjukt.
ลิเวีย <laughs> กินได้หน่อยนึงก็คายออกแล้ว แต่ก็ดีแล้วแหละลูก เม็ดจะได้ไม่ติดคอ เชอร์รี่ยังไม่แดงดีเลย แต่ก็หวานละ เสียดายเนาะ ดูลูกสิ พวงนี้ก็ดกอะ Överallt. ได้ไหมลูก ลูกพรุน เห็นไหมทุกคน ดกอยู่นะเนี่ย ลูกพรุนบ้านปู่ ลูกแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลก็ดก เห็นไหม แอปเปิ้ล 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 มีสองพันธุ์ในต้นเดียวกัน แทรกเตอร์เก่า